เพื่อนๆครับในที่สุดผมก็มาอยู่ตรงนี้ฮะกับการได้ขับขี่เป็นครั้งแรกครับสำหรับโมเดลใหม่ของโลกฮะ Royal Enfield ครับรุ่นใหม่ล่าสุด Hunter 350 ครับตัวที่เขาขายไทยนั่นคือรุ่น Metro นะครับซึ่งมี 2 รุ่นย่อยวันนี้เรามาทดลองขับขี่เรียกว่าครบทุก feeling นะครับแต่ว่าเป็น feeling แบบ first ride นะเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศการขับขี่วันนี้การทดสอบวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับรับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ สำหรับทริปนี้ฮะ Royal Enfield เขาจัดงานแบบว่า global launching ครับที่กรุงเทพเลยฮะเป็นครั้งแรกของโลกสำหรับการเปิดตัวรถรุ่นนี้ดังนั้น MotocrossMagazine Channel เราก็เป็นสื่อไทยเจ้าหนึ่งครับที่มาร่วมการทดสอบขับขี่เป็นครั้งแรกด้วยเช่นเดียวกันครับรุ่นนี้ฮะผมเริ่มต้นด้วยการขี่ Metro รุ่นที่เป็นรุ่นรองก็คือ Dapper นั่นเองครับตามมาด้วยการขี่ตัว Rebel ครับครบทุกอย่างของทั้ง2ซีรีส์ที่ขายในบ้านเรานั่นเองครับอย่างแรกเลยฮะที่อยากจะเล่าให้ฟังครับสิ่งสำคัญที่มีคนถามเลยคือมันใช้เครื่องยนต์อะไรเครื่องยนต์นั้นใช้ร่วมกับตัว Classic 350 หรือว่า Meteor 350 หรือเปล่าครับนี่ก็คือเครื่อง J Series นะครับพิกัด 349 cc นะครับบล็อก 350 นั่นเองก็คือใช้ร่วมกันเลยนะครับชุดเกียร์ครับ ratio เกียร์อัตราทดต่างๆแชร์กันเลยฮะแรงม้าตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 20 แรงม้าต้นๆนะครับอยู่ที่ 6,100 รอบต่อนาทีครับ Royal Enfield บอกมาว่าเขาออกแบบกำลังเครื่องยนต์แบบ flat torque นั่นเองครับก็คือรอบต้นนั้นไม่ได้จัดจ้านมากครับจุดเด่นของเขาคือกลางกับปลายค่อนข้างโอเคเลยฮะการที่รอบต้นของเครื่องบล็อกนี้ไม่จัดจ้านเพราะว่าใน 5 เกียร์เนี่ยช่วงเกียร์ 1 2 เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อป้องกันอาการล้อท้ายสไลด์นั่นเองครับผมแน่นอนนะมันเป็นเครื่องสูบเดี่ยวรอบต้นไม่จัดจ้าน Royal Enfield เขาตั้งใจรถรุ่นนี้เป็นรถ urban นั่นเองครับสำหรับการใช้งานสบายๆใช้งานในเมืองสำหรับคนทั่วๆไปเข้าถึงได้ง่ายไม่ต้องมีทักษะการขับขี่มากก็ขี่ได้นั่นเองครับผมสำหรับเรื่อง top speed นะครับเอาไว้ขี่แบบเต็มทริปมาเล่าให้ฟังแต่ว่าพื้นฐานของเครื่องวิ่งยืนพื้นเนี่ย100 กิโลเมตรสบายๆครับซึ่งถ้าผมขี่เองนะผมเชื่อว่าผมต้องวิ่งทะลุเกิน 120 แน่นอนแล้วก็ตัวอัตราที่เปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ขี่เต็มทริปมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมครับเบื้องต้นเลยเครื่องยนต์นะครับกระชับพอดีฮะไม่ล้นเกินไปคุมง่ายขี่ง่ายครับมาถึงประเด็นที่2ครับเป็นเรื่องของมิติครับ Hunter 350 เนี่ยผ่านการออกแบบจากทีมดีไซเนอร์ของ Royal Enfield ที่มาจาก UK ฮะก็คือเป็นทีมคนอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับร่วมกับคนอินเดียทำขึ้นมาครับตัว main frame แบบ plain นะครับก็คือเป็น half duplex นั่นเองครับเป็น frame ที่ดีไซน์ขึ้นมาเฉพาะสำหรับรุ่นนี้เลยนะครับสำหรับ Hunter 350 ตัว subframe เนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่เลยไม่ได้ใช้ร่วมกันกับตัว Classic หรือว่าตัว Meteor นะครับ frame ชุดนี้ครับช่วงการขับขี่ฐานล้อที่ 1370 เนี่ยกับท่านั่งสูงประมาณ 800 มิลเนี่ยอย่างคนไทยนะครับสูงสัก160 ขึ้นไปจนถึง 70 เนี่ยขี่สบายมากครับพอดีมากๆเลยนะฮะ Royal Enfield เขาออกแบบมาเผื่อการใช้งานที่ต้องซอกแซกด้วยว่ามุมเลี้ยวต่างๆเนี่ยมันมีระยะที่เลี้ยวได้ ง่ายแคบนั่นเองครับผมการขับขี่ในทริปนี้เราได้ลงไปขี่ใน track ด้วยนะครับสำหรับสนามโกคาร์ทที่เมืองทองฮะผมพบว่าการขับขี่เลี้ยวใน track เนี่ยรถให้การตอบสนองที่วางใจได้ครับผมเอาไปขี่เที่ยวขี่เข้าโค้งเลี้ยวโค้งเนี่ยก็เอาตัวรอดได้แน่นอนครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆสาย custom จับไปแต่งแป๊บเดียวสวยเลยเพราะว่าตรงท้ายก็เห็นว่าท้ายสั้นมาเลยครับแล้วก็ชุดแต่งเขาเตรียมมาให้พร้อมเลยนะครับอันนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับสายชอบ custom ด้วยนะครับประเด็นที่ 3 ครับเพื่อนๆครับนั่นก็คือระบบช่วงล่างนั่นเองครับเป็น telescopic แบบธรรมดานะโช้คหน้านะครับขนาดแกน 41 มิลครับช่วงยุบถึง 130 เลยครับโช้คหลังคู่นะครับโช้คแบบสปริงแต่สามารถปรับ preload ได้ถึง 6 เลเวลเลยครับอันนี้ถือว่าโอ้โหโอเคเลยทริปนี้เราขี่แบบว่า factory setting เน้นๆเลยเพื่อจะดู feeling เดิมๆช่วงล่างชุดนี้ผมชอบเลยครับไม่แข็งเกินไปไม่ยวบเกินไปครับพอดีเป๊ะๆเลยถัดจากช่วงล่างครับคือเรื่องของระบบเบรกนั่นเองครับ Hunter 350 รุ่น Metro เนี่ยจะให้เบรกแบบดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังมาครับให้ ABS แบบ2 Channel ด้วยครับในช่วงการทดสอบช่วงหนึ่งฮะเราออกไปขี่กับ leader ที่เป็นชาวอินเดียที่มาขี่นำโดยใช้ GPS เนี่ยเขามีการเบรกกระทันหันหลายครั้งในสภาวะฝนตกด้วยนะถนนเปียกลื่นนะถ้าที่ได้สัมผัสมาไปลองมาเนี่ยให้ความมั่นใจเรื่องความปลอดภัยได้อย่างโอเคเลยฮะจุดเซอร์ไพรส์อย่างก็คือเรื่องยางนั่นเองครับผม Hunter 350 เนี่ยเป็นอีกรุ่นของ Royal Enfield ที่เขาใส่ใจเรื่องช่วงล่างกับยางมาครับล้อขอบ 17 น่ะกระทะค่อนข้างกว้างครับยางหน้า 110 ยางหลัง 140 เลยครับเป็นยางเซียสเซอร์ไพรส์มากๆครับสำหรับการขับขี่ในทางเปียกแต่ยางคู่นี้นะเพื่อนๆครับมันสามารถผ่านเส้นทางพวกนั้นมาได้อย่างสบายๆครับเลี้ยวดีเกาะดีครับมาถึงเรื่องของฟังก์ชันกับออปชันครับ Hunter 350 อย่างที่บอกว่ามี 2 รุ่นก็คือรุ่น Rebel Metro ครับแล้วก็ Dapper Metro เนี่ยเขาจะมีความต่างเรื่องฟังก์ชันออปชันอยู่ประมาณหนึ่งนะครับอย่างแรกเลยก็คือสีต่างกันจุดต่างที่สำคัญอีกหนึ่งก็คือถ้าเป็น Rebel Metro ก็จะมีตัว Tripper Navigation ตรงข้างๆ หน้าจอมาให้ตัวนี้จะมีนะอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น Dapper ไม่มีมาให้นะครับแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่เขาให้มาเสริมสำหรับคนที่ใช้ GPS ร่วมกับตัว Tripper ก็คือใต้แฮนด์ฝั่งซ้ายนะครับมีช่องจ่ายไฟ USB อยู่ส่วนเรื่องระบบไฟด้านหน้าถามว่าทำไมยังเป็นหลอดฮาโลเจนบอกเลยนะว่ามันเป็น character ของรถในสไตล์สปอร์ตคลาสสิกแบบนี้ครับไม่จำเป็นต้องไปเป็น LED ก็ได้นะครับส่วนไฟท้ายนะเป็น LED สวยงามครับเป็นไฟกลมๆสวยนะครับไฟเลี้ยวก็แยกออกมานะครับอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาก็คือกระจกมองข้างบานกลมก็จริงนะครับแต่ปรับง่ายปรับแล้วอยู่ดีๆเลยนะครับมุมมองโอเคเลยครับอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือตัวเบาะนั่งครับเขาทำเป็น slope 2ตอนนั่งลงไปแล้วเนี่ยมันพอดีกับท่าแล้วก็ความหนานุ่มของเบาะมันกำลังเหมาะเลยนะครับทางข้างๆก็มี side stand switch อีกจุดหนึ่งคือพวกประกับมือคลัตช์มือเบรกเนี่ยชิ้นงานพวกนี้มันเหมือนกับพวกคลาสสิก350หรือว่า Meteor ที่เขาทำมาก้านใหญ่มากใช้งานง่ายครับกำแล้วสะดวกมากๆครับแล้วก็พวกปุ่มต่างๆบนแฮนด์เนี่ยเขาจะเน้นความคลาสสิกครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มสตาร์ทปุ่มไฟสูงต่ำนะครับไฟพาร์ทต่างๆนะครับใช้งานง่ายแล้วก็มีความคลาสสิกอยู่ในตัวด้วยอันนี้ก็เป็น character เขาที่โดดเด่นชัดเจนอีกจุดหนึงนะครับถังน้ำมันเขาตีตำแหน่งเว้าตรงเข่ามาให้ด้วยนะครับเวลาที่เราขี่แล้วยกเข่ามาหนีบเนี่ยพอดีเลยอันนี้เขาออกแบบมาตั้งใจเลยครับสำหรับราคาครับ Royal Enfield Hunter 350 รุ่นที่เป็นเริ่มต้นก็คือ Dapper Metro เนี่ยก็อยู่ที่ 129,900 บาทครับรุ่นท็อปนะครับที่เป็น Rebel Metro เนี่ยก็อยู่ที่ 32,900 บาทครับ ราคานี้กับสิ่งที่ได้กับสิ่งที่ลองขับขี่ครั้งแรกก็ประทับใจเลยเนี่ยผมถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมเลยครับเพื่อนๆครับสำหรับคนที่ถามว่าทำไมรุ่นซี่ลวดไม่ขายเมืองไทยครับขายตลาดเมืองนอกอินเดียอินโดนีเซียอะไรไปนะครับผมแอบถามผู้บริหารมาแล้วอาจจะมีของแต่งที่เป็นซี่ลวดมาเพิ่มเติมในภายหน้า หรือเป็นรัว limited มาภายหน้าต้องรอติดตามชมกันครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามีโอกาสที่ดีครั้งหนึ่งเราก็จะนำคันนี้ไปขับขี่แบบเต็มทริปรีวิวของเราครับฝากติดตามด้วยครับสำหรับครั้งนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคราวหน้าครับจะมีรถรุ่นไหนมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกๆรายการของเราครับฝากทุกคนด้วยครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เยอะๆเราจะได้มีกำลังใจในการทำงานแล้วก็สปอนเซอร์จะได้เข้ามา support เราด้วยครับสำหรับคราวนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ